มาไหว้พระทำบุญที่วัดหลวงพ่อโสธรจ้า จัดสวน หน้าวัดหลวงพ่อโสธร
ไม่ในปุ้ยอะมันมีเรียนวงเบาเลย ปลูกเองต้นเอง ปลูกต้นจะปลูก
ของกินเยอะมากหน้าวัดหลวงพ่อโสธร
มีนะวันนี้เรนโบว์มี
จ้า โหข้าวเกรียบสีสวยมากเลย
อันนี้เป็นเรนโบว์ผักผลไม้ฟักทองใบเตยเผือกมันม่วงญี่ปุ่นมีร้านเดียว
จ้า วันนี้ได้ของกินเพียบเลย ข้าวเกรียบ
แวะก่อนจ้าดูก่อนจ้า ชิมก่อนได้นะจ๊ะลูกสาว
ของกินเยอะมากเลยจ้า
ถ่ายรูปได้ชิมได้ร้านนี้ใจดี มีกะปิหวานน้ำปลาหวาน
กะปิหวานน้ำปลาหวานมะม่วงเบาเนาะ
ใช่ มะม่วงเบาม่วงและสวนหมากร้านคุณ
แซ่บมาก
แช่อิ่ม
ร้านอยู่หน้าวัดหลวงพ่อโสธรค่ะ ร้านนี้แซ่บ
ก่อนค่ะคุณ
ฝากลองชิม
ของขายเยอะมาก
น้อยมันจะไม่ค่อย
อันนี้ที่ร้านส่งร้านปูเอด้วยนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็นี่อันนี้ส่งโรงพยาบาล
เยอะ
ไม่ได้โกหก
แซ่บๆทั้งนั้นเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
แซ่บจริงค่ะ ร้านคุณแอด แซ่บๆจ้ะ
อยากที่ไม่มีฟัน
<laughs>